ดูนะ ดูนะ ดูความสามารถนะ ดูความสามารถของเด็กน้อย เอา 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 ห้ามให้ฟางปล่อย ต้องให้เจอด้วยตัวเองนะคะ โอ้ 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 เก่งเว้ย เก่งไหม เยี่ยมจริงๆ ดิ เยี่ยมจริงๆ ฉี่ใส่ที่นอนยายเดี๋ยวเถอะ ที่นอนทวด นั่งดีๆ นั่งดีๆ ครับ
แยงฮักเจ้าบ่มีไผทอ หน้าบ่หล่อแต่
ไม่เอาน้อง ระวังตก ระวังตก จะขึ้นไปถึงไหนเล่า
เด้อคำ
น้องครับ น้องจิ๋ว นี่ใครอยู่ในกระจก ดู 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 ไม่ขึ้นไป นั่น นั่น ไหนกระจกลูก ไปจุ๊บเพื่อนหน่อยไป จุ๊บเพื่อนหน่อยไปดิ เพื่อนอยู่ในกระจกนี่ นี่ นี่ เพื่อน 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 น้องจิ๋ว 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 จุ๊บ จุ๊บกัน เอา จุ๊บ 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 ไหน จุ๊บติ จุ๊บติ จุ๊บ อ้าว ใครวะ เอา ใครวะ เอา ใครวะ เอา จุ๊บใหญ่แล้ว จุ๊บใหญ่แล้ว จุ๊บใหญ่ เออ ทำไมลูก อ๋อ ทำไมอยู่หน้าเหมือนน้องจังอะ คู่แฝดเปล่าวะ คู่แฝดเปล่าวะ อะ จุ๊บ อาย อาย ชื่นใจ ชื่นใจไหมลูก ชื่นใจไหมครับ เนี่ยเป็นซาง ทำท่าจะหายแล้วไง แล้วเกาไม่หยุด ตัดเล็บสั้นจู๋แล้วยังเกา เอา จะลงอีกทีนี้ จะลงอีก ดู ดูเขา ดูเขา โอ้โห เก่งเกิน เก่งไหม เยี่ยมจริงๆ ไหม เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม น้องจิ๋ว น้องจิ๋วครับ เยี่ยมไหม ไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เดินได้ นี่คือแบบสุดมาก เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เอาไปขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นอีก ไม่ยอมหลับยอมนอน อ้าว ขึ้นทีเดียวแล้ว ทีนี้ไม่ต้องปีนเยอะ ทีนี้ลงแล้ว ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลง เอาขึ้นขึ้นลงลง ดู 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 มันก็สือได้ เคยมา เคยมา เก่ง เยี่ยมจริงๆ เอาขึ้นอีก เอาขึ้นลง เดี๋ยวก็ได้ตกแหละ หนูเบ้าเคยเอาแม่ไหม เอา เอา เกือบไป เกือบไป ต้องให้เจอด้วยตัวเอง เออ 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 เอา ลงอีก หนุกละสิทีนี้ <laughs> สนุกสิ เป็นไร ไหวไม่ไหว ไม่ช่วย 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 เอา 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 ฮ่า เหนื่อยยังอ่ะ มานอนมา นอนเต็มมา มานอนตรงนี้มา เร็ว นอนได้แล้วมา หาวอยู่ เอาแล้วขึ้น แล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้น <laughs> ลงแล้วหนึ่งที เป็นไง ไม่จบ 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 เออ ไม่จบ ไม่จบ เอา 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 ดูเขา ดูเขา โอ้ แข็งแรงมาก กินเยอะ วันที่ 28 นี้ก็ขวบกับ 2 เดือน เอา เอา อันนี้ยังไม่ขวบ 2 เดือน ดูสิ ดูสิ เพิ่งเดินได้ไม่กี่วันนี้ ไม่ถึงอาทิตย์นี้ แต่สุดมาก เป็นไง เบื่อ เอาเบื่อทางนู้นจะไปขึ้นทางไหนอีก น้อง อ่ะ ยิ้มใส่กล้องหน่อยเร็ว อ่ะ ยิ้มแฉ่งๆ เร็ว น้องครับ น้องครับ ยิ้มแฉ่งๆ หน่อยเร็ว เอา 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 ไม่รู้จักเหนื่อยจากกินโดนัทไปสองลูก
มาแล้ว ทวดมาแล้ว
อ๋อ ไม่สน
ลงมา เจ้าที่มาแล้ว
เออ จูบ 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 <laughs> อ่ะ จุบ จุบ ไม่เก็บอ่ะ อย่างอื่นไม่เอา ไม่เอา